ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับคอปครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จแบต แล้วก็แบตสำรองของตัวกล้อง GoPro นะครับ อันนี้ซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ซื้อมาในราคาถูกนะครับ ถูกมากนะครับ เมื่อเทียบกับ ร้านอื่นๆ หรือว่า ของจริงนะครับ ของจริง ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ จะเป็นตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จจะอยู่ในกล่องนี้นะครับ นี่ผมแกะแล้วนะครับ แกะแล้ว ก็คือแกะมาใช้แล้วนั่นแหละ ก็คือ มาทดสอบดูว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่3ก้อนนะครับ มาเป็นเซตนี้เลย นะครับ ในกล่องก็จะมีที่ชาร์จมาให้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดแบตให้ดูด้วย นี่นะครับ นี่จะเป็นแบตเตอรี่นะครับที่อยู่ในกล่องนี้ครับกล่องเหลืองๆเนี่ยนะครับ ผมก็เอามาใส่นี้แล้วก็ไปลองชาร์จดูแล้วนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ ลองใส่กล้องแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้จริง ก็ถือว่า ดีนะครับ ในเมื่อเทียบกับตัวราคานะครับ เราก็ลองไปใช้ตัวนี้นะครับ เอาสายชาร์จนะครับ สายชาร์จตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น Type C นะครับ Type C เสียบตรงนี้ ตรงนี้ก็ จะไปเสียบกับ หัวชาร์จ หรือว่า power bank หรือว่า หัวชาร์จรถยนต์ก็ได้นะครับ สะดวกนะครับ ก็ชาร์จที่ไหนก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ ว่า ถ้าเสียบเข้าไปแล้วไฟมันเข้ามันก็จะขึ้นไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็จะมีไฟสถานะบอกนะครับ เป็นไฟสองสีนะครับ ไฟที่เป็นสีแดงนะครับ สีแดงก็คือบอกว่า แบตยังไม่เต็มนะครับ สีเขียวก็คือแบตเต็มแล้วนะครับ นะครับ จะมี 3 จุดอย่างนี้นะครับ จะแยกกันแต่ละก้อนนะครับ แบตจะเป็น อย่างนี้นะครับ จะเป็นลายๆอย่างนี้นะครับ นี่ไม่ใช่ อันนี้เป็นแบตแท้นะครับ ผมเอา สลับกับตัวแบตเทียมไปใส่กล้องมาแล้วนะครับ การใช้ได้จริงนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลายๆแบบนี้ มันจะลายไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อเทียบกับแบตแท้เดี๋ยวผมเทียบกับแบตแท้ดูก่อน ตัวนี้แบตที่มาจาก กล้องเลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ย นี่เป็นแบตแท้ แบตแท้จากกล้องอันนี้เป็นแบต เทียมนะครับแบต เทียบนะครับ แบตเทียบแต่ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วก็ ตัวกำลังไฟก็โอเคเลยนะครับ กำลังไฟก็โอเคเลย เนี่ยครับมันจะมีบอกอยู่นะครับ 6.39 นี่ 1,800 มิลลิแอม นะครับ 1,800 มิลลิแอม ผมรู้สึกว่าก้อนเนี้ย มันจะอยู่ได้นานกว่าไอ้ก้อนนี้นะก้อนของจริงนะ ตัวนี้ เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อนี่ 1,700 1,720 อันนี้ 1,800 ครับตัวนี้จะเยอะกว่านะครับ ตัวของเทียบมันจะเยอะกว่า นะครับมันก็เลยทำให้มันใช้ได้นานกว่านะครับ แต่ก้อนก็เท่ากันเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง GoPro 9 GoPro 10 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอื่นมันใส่ได้หรือเปล่า นะครับ อันนี้มันเป็นของ GoPro 9 แต่ว่า ของผมเป็น GoPro 10 นะครับผมก็เอาตัวนี้มาใส่ ก็ใส่ได้นะครับ แบตนะครับ ตัวกล่อง เวลาหมดก็เราก็เสียบเข้าไปนี้ครับ เนี่ยมันก็สะดวกนะครับเวลาใช้งานนะครับ ใช้ได้ดีแล้วก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เราใช้ของเทียมในราคาถูกก็ใช้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อของจริงก็ได้นะครับ ด้วยเรื่องทุนทรัพย์อะไรต่างๆนะครับ เราสามารถใช้ ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวกล่องแล้วก็แบต3ก้อนเนี่ยผมซื้อมาในราคา900นะครับ905 บาทนะผมจำไม่ผิดนะ แต่ราวๆนี้นะครับไปดูร้านอื่นก็จะ แพงหน่อยนะครับก็จะเป็นราคา 1,500 1,600 บางร้านก็ได้แบตแค่2ก้อนอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้แต่เซตที่ผมซื้อเนี่ยก็คือได้แบต3ก้อนแล้วก็ได้ที่ชาร์จ ได้สายชาร์จมานะครับ ใช้งานได้ดีนะครับอันนี้ออกงานไปแล้วนะครับ ใช้ไปแล้ว ในราคา 905 บาทนะครับ 905 บาท ซื้อจากร้านค้าออนไลน์นะครับ ไม่ได้มีโปรอะไรด้วยตอนนั้นนะครับ ก็เป็นราคาเต็มนะไม่ได้ลดราคาไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่มันก็ถูกกว่าร้านทั่วๆไปนะครับ ที่ผมดูในร้านค้าออนไลน์นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ ถ้ามีแบตด้วยนะครับ ก็จะประมาณ 1,600 1,500 1,300 อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมีตัวนี้ที่ถูกนะครับ ก็จะเป็น ผมเข้าใจว่าจะเป็นของเทียบนั่นแหละ แต่ร้านอื่นก็ในราคานี้ก็จะเป็นของเทียบนะครับ ที่ผมพูดมา ตอนนี้มันก็ น่าจะส่งมาจากจีนนะครับเนี่ย Made in China เป็นของจีนนะครับ ตัวนี้ แต่ใช้ได้ดีนะครับ ก็เลยจะมารีวิวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ สอบถามเข้ามาได้ดีกว่าเนาะ ผมไม่อยากแปะลิงก์อันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรกับ สินค้านะครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรือว่าอะไรนะครับ อันนี้ก็คือใช้ดีแล้วก็ มาบอกต่อเพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็เดี๋ยวคอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันเนาะ คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์ตอบนะครับ ถ้าอยากจะได้รุ่นเดียวกันหรืออะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะส่งลิงก์ให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าผมจะมี สาระความรู้อะไรมานำเสนออีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ